สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว jeerawan sapwattanapisan ชั้น ม.4/8 เลขที่22ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวดี จิตรฉ่ำ เลขที่23ชั้นม.4/8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิธร เกิดวิชัย เลขที่31ชั้นม.4/8 ค่ะ
น้ำเธอเป็นไรอ่ะ
โคตรโมโหเลยอ่ะ ไอ้พัดมันเดินมาปัดสมุดเราตอนเรากำลังทำการบ้านต้องไปสั่งสอนมันหน่อยแหละ
น้ำฟังเราก่อนดี ถ้าสมมติว่ามีคนมาทำสมุดน้ำหล่นแล้วเขาเหยียบโดยไม่ตั้งใจ น้ำจะให้เขาขอโทษไหม
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิ คนเราก็ต้องการคำขอโทษจากเขา
งั้นน้ำก็ลองทำในสิ่งที่น้ำชอบ
พัด แล้วนั่นคราวหลังระวังหน่อยนะ เราไม่ถือโทษโกรธแกหรอก เพราะเราก็เคยเป็นมาก่อน
ข้อคิดวันนี้ขอเสนอว่า อตุตานังอุปมิ กะหิวา ให้ตั้งตนเป็นตัวอย่างแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะสิ่งที่เราไม่ชอบก็ไม่มีใครชอบเช่นกัน ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย